คุณติงครับมีแขกมาขอพบคุณสี่
นายอีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องห่วงฉันไม่ได้มาหาเรื่อง ฉันมาหาคุณสี่
อลีให้เขาเข้ามา
อืมไป
เชิญนะ
ได้
มีธุระอะไร
อ๋อ คุณสี่คุณจำกระดิ่งได้ไหม
กระดิ่งธรรมดานี่ ห้างสรรพสินค้ามีขายกันทั่ว
ถูกต้อง แต่ถ้ามีคนห้อยมันติดตัวทั้งวันแล้วก็ อย่าบอกนะว่าคุณจะจำไม่ได้เลย
คุณนายมาซาโยชิ
คาโกะยามากุจิต่างหากหรอ
คาโกะยามากุจิของแก๊งเทนริวเหรอ
ใช่แล้ว เราเป็นคนฆ่าอาจารย์ของฉัน
คาโกะยามากุจิ ใช้ชื่อปลอมนี่เอง
คาโกะยามากุจิเป็นศัตรูของพวกเราชาวจีนคุณก็รู้ดีนี่
อ๋อ มิน่าล่ะพอนายเจอพวกเรามันก็มีความแค้นสาหัสสากรรจ์
เมื่อก่อนฉันไม่เข้าใจเลย ที่แท้พวกคุณไม่รู้เรื่องเลยนี่เอง
อาหมิง แล้วที่นายมาหาฉัน ต้องการอะไร
เปล่าหรอก ฉันแค่อยากรู้ว่าคาโกะยามากุจิอยู่ที่ไหน
ฉันกับคุณนายมาซาโยชิเป็นแค่เพื่อนที่ทำธุรกิจด้วยกัน ส่วนเรื่องอื่น ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น
สิวเฉียง แกยังเป็นคนจีนหรือเปล่าฮะ
นี่ นี่คุณจะเกรงใจหน่อยสิ
อลี
ถือซะว่าฉันขอร้อง ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหม
ขอโทษด้วย ฉันช่วยนายไม่ได้
อืม ดี ฉันจะเผากิจการทั้งหมดของคนญี่ปุ่นที่อยู่ในเซี่ยงไฮ้ จนกว่าคาโกะยามากุจิจะมาหาฉันเอง
เหลียวหมิง อย่าอวดเก่งนักไม่งั้นนายจะอายุสั้นนะ